เพื่อนบางคน แค่ศัตรูในคราบมิตร คุณเคยรู้สึกไหม ว่าใครบางคนที่คุณเรียกว่าเพื่อน กลับทำให้คุณเหนื่อยใจทุกครั้งที่เจอกัน เขายิ้ม แต่แฝงหนาม เขาชม แต่เหมือนประชด เขาอยู่ข้างคุณ แต่ใจเขาไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลยจริงๆ บางทีเราไม่ได้มีศัตรูอยู่ข้างนอก แต่มันซ่อนอยู่ในรอยยิ้มของคนที่เราไว้ใจที่สุด เพื่อนที่เราคิด กับเพื่อนที่เขาเป็น เพื่อนไม่ใช่แค่คนที่คุยกันถูกคอ หลายคนคิดว่าถ้าเราคุยกับใครได้ คลิกกันสนุกกัน นั่นแปลว่าเพื่อนแล้ว แต่มันไม่ใช่เสมอไป เพื่อนที่แท้ไม่ใช่แค่คนที่อยู่ข้างเราในเวลาสนุก แต่คือคนที่อยู่ข้างเรา แม้ในวันที่เราไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เพื่อนแท้ไม่จำเป็นต้องเยอะ บางคนมีเพื่อนเต็ม Facebook เต็มกลุ่มไลน์แต่วันที่ทุกข์ใจกลับไม่มีใครอยู่ให้ระบาย เพราะสุดท้ายแล้ว เพื่อนที่แท้ไม่ได้อยู่ที่จำนวน แต่อยู่ที่คุณภาพของความสัมพันธ์ คนบางคนเข้ามาเพราะผลประโยชน์ ยิ่งคุณมีบางอย่างที่คนอื่นอยากได้ ไม่ว่าจะเป็นเงิน หน้าที่การงานหรือชื่อเสียง คุณจะพบว่ามีเพื่อนหลายคนโผล่มาอย่างรวดเร็ว แต่พอคุณล้ม เขาก็หายเร็วพอกัน ศัตรูในคราบมิตรมีอยู่จริง พวกเขาดูเหมือนหวังดี แต่ความหวังดีของเขาทำให้คุณรู้สึกแย่ ห่วงนะ แต่เธอคงทำไม่ได้หรอก เป็นห่วงนะ เลยไม่อยากให้เสี่ยง ดีแล้วล่ะที่เธอล้มเหลว จะได้ไม่ต้องฝันสูงเกินไป คำเหล่านี้เหมือนจะปกป้อง แต่จริงๆกำลังบั่นทอนความเชื่อมั่นของคุณ เขาไม่อยากให้คุณเก่งกว่าเขา ศัตรูในคราบมิตรมักมีจุดร่วมกันอย่างหนึ่ง เขาไม่ยินดีเมื่อคุณประสบความสำเร็จ เขาอาจจะพูดว่า ดีใจกับเธอนะ แต่ในใจเขาอาจกำลังนับวันรอให้คุณล้ม พวกเขายิ้มต่อหน้า แทงข้างหลัง เขาอาจเป็นคนเดียวที่รู้ความลับคุณมากที่สุด แต่วันหนึ่ง ความลับนั้นกลับถูกใช้เป็นเครื่องมือทำลายคุณ เขาไม่เคยให้คุณโต เพราะถ้าคุณโตขึ้น แข็งแรงขึ้น กล้าขึ้น คุณจะไม่อยู่ใน control ของเขาอีกต่อไป เพื่อนแท้จะผลักดันให้คุณโต แต่มิตรปลอมจะดึงคุณกลับมาอยู่ในที่เดิม สัญญาณเตือนว่าเขาไม่ใช่เพื่อนที่แท้ 1. คุณรู้สึกหมดพลังทุกครั้งที่อยู่ใกล้เขา ถ้าเขาเป็นเพื่อนที่ดี คุณจะรู้สึกปลอดภัย สบายใจ แต่ถ้าทุกครั้งที่คุยกันแล้วคุณรู้สึกเหนื่อย เหมือนต้องปกป้องตัวเอง นั่นไม่ใช่เพื่อน 2. เขาทำให้คุณรู้สึกผิดที่เป็นตัวเอง คุณกลัวจะพูดในสิ่งที่คิด เพราะเขามักจะหักหน้า เย้ย หรือประชด 3. เขาชื่นชมคุณเฉพาะต่อหน้าคนอื่น เขาทำให้คุณดูดีเพื่อให้ตัวเขาดูดีกว่าอีกขั้น คำชมของเขามักมีเงื่อนไขหรือการเปรียบเทียบ 4. เขาหายไปเมื่อคุณล้ม ตอนคุณมีข่าวดี เขาอาจเป็นคนแรกที่มากดไลค์ แต่วันคุณร้องไห้ เขากลับอ่านแล้วไม่ตอบ 5. เขาใช้คำว่าเพื่อนเพื่อควบคุมคุณ เพื่อนกันนะ ทำไมไม่ทำให้บ้างล่ะ เพื่อนกันจะเก็บเงินอะไรกันนักหนา คำว่าเพื่อน ไม่ใช่ใบอนุญาตให้ใครเอาเปรียบ วิธีรับมือกับมิตรปลอม 1. อย่าพยายามเปลี่ยนเขา เพราะคนที่คิดร้ายกับคุณ ไม่ใช่เพราะเขาไม่เข้าใจ แต่เพราะเขาไม่จริงใจ การเสียเวลาเปลี่ยนคนผิดทำให้คุณพลาดโอกาสในการให้เวลากับคนที่รักคุณจริงๆ 2. กำหนดขอบเขต คุณไม่ต้องเลิกคบทันที แต่คุณสามารถถอยออกมา ไม่ต้องเล่าเรื่องสำคัญให้เขาฟัง ไม่ต้องเอาหัวใจไปวางไว้ตรงหน้าเขา 3. เชื่อสัญชาตญาณของคุณ ถ้าอยู่ใกล้ใครแล้วมันแปลกๆ คุณไม่จำเป็นต้องรอให้เขาทำร้ายคุณก่อน ความรู้สึกผิดปกติ คือสัญญาณที่จิตใต้สำนึกกำลังเตือน 4. แยกเพื่อนออกจากคนรู้จัก คุณไม่จำเป็นต้องเกลียดเขา แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องไว้ใจเขาอีกต่อไป ให้เกียรติในฐานะคนรู้จัก ไม่ใช่เพื่อนรัก 5. สร้างวงล้อมใหม่ อย่าเอาเวลาไปเสียดายคนที่จากไป จงใช้เวลาสร้างพื้นที่ใหม่ให้กับคนที่เห็นค่าคุณจริงๆ เพราะเพื่อนที่ดีมีอยู่จริง แต่คุณต้องกล้าปล่อยมิตรปลอมไปก่อน ความเงียบบางครั้งคือคำตอบ เพื่อนที่ไม่ยินดีเมื่อคุณดีขึ้น ไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นผู้ชมที่อยากให้คุณล้ม เพื่อนที่คอยพูดให้คุณรู้สึกด้อย ไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นนักบั่นทอน และเพื่อนที่หายไปตอนคุณล้มเหลว ไม่ใช่เพื่อน แต่เป็นบทเรียนชีวิต จงเลือกคบคนที่ทำให้คุณอยากเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด อย่ากลัวการอยู่คนเดียว เพราะการอยู่ท่ามกลางมิตรปลอม มันเดียวดายยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด สุดท้าย ขอให้คุณกล้าถอยจากคนที่ทำให้ใจคุณบาดเจ็บ และเดินเข้าหาความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณแข็งแรงขึ้น ไม่ใช่เจ็บป่วยทางใจ จำไว้นะ เพื่อนที่แท้ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องพยายามเป็นใครสักคน แต่เขาจะยอมรับในสิ่งที่เราเป็น และคอยอยู่ข้างเราในวันที่โลกไม่เข้าใจเราเลยสักนิด
ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ